สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มาบำรุง อินทผลัมครับต้นอินทผลัม พันธุ์สีเหลืองนะครับพันธุ์ ก็ จะมีปุ๋ยหมักพวกฟางนะครับขี้ไก่แกบอันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้ ปุ๋ยหมักพืชสดเอาพวก ผักหอมพวกต้นโน่ต้นหยางสดๆนี่แหละครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็โรย สะแถวๆนี้แหละครับ ขี้ไก่แกบก็ใส่ไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก มูลสัตว์ มูลสัตว์เอามาใส่ที่หลังนะครับอันนี้เอา ปุ๋ยหมักใส่ไปสักก่อน นี่จะเป็นก้อนฟางนะครับ ก้อนฟางที่เห็ดเห็ดฟางนะครับ เมื่อเฮาบ่ ได้เก็บเห็ดฟางแล้วเห็ดฟางมันหมดรุ่นแล้วเฮาก็ เอามาใส่ ในมูลนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดี เฮาก็ใส่ทับไปเลย เอาเลี่ยงๆไปเลยครับ เป็นมันจะเป็นชั้นๆชั้นๆอยู่แล้วจะซอยกักเก็บความชื้นแล้วก็ จะย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยในที่สุดนะครับสำหรับ ฟาง มีหลายก้อนนะครับ มีหลายก้อนแต่ว่าเราใส่แค่สามก้อน ที่เหลือก็จะเก็บจากคอกควาย เอามาใส่ แล้วก็ก้านอินทผลัมนี่เข้ากัน ใส่เข้าไปเลยครับเน็บๆไว้ด้านล่าง เอาหญ้าออกเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเลี้ยง ส่วนเชือกนี่เราก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ใส่ ไว้ทำมัดจันอินทผลัม และช่วงหน้าฝนก็ มื้อนี้ก็จะเปื่อยไปหมดแล้วครับ เปื่อยไปเป็นปุ๋ย ช่วงหน้าแล้งนี่ก็จะกักเก็บความชื้น ได้ดี นี่ก็จะมีเชื้อเห็ดฟางเก่านะครับที่ เฮาเห็ดเฮาเห็ดแล้วเฮาก็ เก็บหมดรุ่นหมดหยังแล้ว ก็จะมาเลี้ยงทับไป ฟางเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ย เผลอๆก็จะมีเห็ดนะครับเชื้อเห็ดเตา นะครับที่ยังหลงเหลืออยู่กับก้อนฟาง ออกให้เราได้กินช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่จะบ่ออกเด้พี่น้อง นะครับเชื้อเห็ดนี่ นอกจากเขาสิควบคุมอุณหภูมิ เลี้ยงไปสิแหละครับ หนาบ่เป็นหยังนะครับ หนาก็ยิ่งดี ต้นอินทผลัมเราจะได้ ปุ๋ย เอามาใส่สามก้อนครับ สามก้อน จะเป็นซื้อกับก้อนละอ่าสามก้อนร้อย สามก้อนร้อยสี่ก้อนร้อยก็แล้วแต่ผู้ขายล่ะครับแต่เป็นฟางเก่านี่ก็ จะสี่ก้อนร้อยห้าก้อนร้อย เขาก็ซื้อออกมาไว้ล่ะครับ เชือกนี้เขาไว้สมัดจันอินทผลัมได้ เมื่อเขาออกดอกนี้ยังไม่ทันออกดอกนะครับ ก็จะเร่งให้น้ำ ให้น้ำให้ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเพราะว่าผมเห็ดอินทรีย์ จะบ่ใช้เคมีนะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นตับๆ หนาๆไปเลยพี่น้อง นะครับ เลี้ยงเป็นชั้นเป็นตับไป หนาบ่เป็นหยังบ่ผิดนะครับ หนาไม่ผิด สิ่งที่เขาได้ก็คือความชื้น แล้วก็ ฟางนี่ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดี ให้กับต้นอินทผลัมเฮา เมื่อ เขาได้ระยะเวลา ที่เหมาะสมเขาก็จะเปื่อยยุ่ย เฮ็ดให้ต้นอินทผลัมเจริญเติบโตดีสมบูรณ์นะครับเคมีบ่ต้องใส่ แบบสบายๆเลยนะครับ นี่ครับแบบสามถุง นี่ครับสามถุงปุ๋ย ซื้อไว้โดนแล้วครับ ตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับขี้ไก่แก็บ ผมปล่อยให้เป็นขี้ไก่แก็บเก่า แล้วก็นำมาใส่ นะครับจังบ่มีเชื้อโรค พันไว้กับ การอินทผลัม ก็จะเป็นชั้นดีนะครับ เขาก็ มาแบ่งชั้นออก เป็นตับเป็นตับ เพื่อ ให้จะครอบคลุมโคนอินทผลัม เขาก็เลี้ยงไปสิแล้วครับ เลี้ยงเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย เป็นการ คลุมวัชพืชอีกทางหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้โคนอินทผลัมเขาก็สะอาด ย่ามเขาเป็นหน่วยนะครับเป็นหน่วยเขาก็ย่างสะดวก นอกจากนั้นแล้ว ความชุ่มชื้น ก็จะอยู่ในเงาอินทผลัม รากอินทผลัมก็จะ เดินได้ดี นี่เป็นสายน้ำหยดนะครับสาย ไมโคร สายไมโครหน่อยๆ นี่เป็นฟางไม้ครับ นี่เป็นฟางไม้ฟางปีนี้ ผมจะมาปกด้านบน รวมแล้วเป็นสี่ก้อน ก็เติมเรื่อยๆนะครับ พวกใบไม้เศษหญ้าแห้ง ก็จะได้อินทรีย์วัตถุ นี่ก็เก็บ เก็บไปสมัครจันทร์อินทผลัม ฟางไม้จะปกด้านบน จะลัดออก ฟางไม้สวยนะครับ ฟางไม้นี่ขาว หอม หอมฟางเขา เอาไว้ให้ควายกิน ช่วงเดือน มีนาเมษา เมษาไปปลายเดือนก็ จะบ่ได้ออกคอกแล้ว เพราะว่าเพิ่นไถหุดหมดแล้วพี่น้อง สะเข้าไปจังซี่แล้วครับ คุ้มเข้าไปเลย หนาบ่ผิดนะครับ หนาไม่ผิด เฮ็ดเกษตรอะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่ก็บ่ได้บ่ได้ยากหรอกครับเพียงแต่ ก็เพิ่มความขยันเข้าไป แต่ว่าขยันอย่าไปเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้อง การปลูกการฝังนี่ต้องใส่ใจ ใส่ใจ ให้น้ำให้ปุ๋ย สำหรับสายอินทรีย์ก็ นะครับต้องขยัน ขยันหาใบไม้หาเศษหญ้าเศษฟางมาหมักปุ๋ย ถ้ารักที่จะเฮ็ด อินทรีย์นี่ก็ เพิ่มความขยันเข้าไปอีกเท่านึง จะเป็นเคมีบ่ยากนะครับไปร้านค้าก็ ซื้อกิโลหนึ่งสองกิโล ก็ใส่ได้ แต่ว่าผมนี่จะเฮ็ด อินทรีย์ก็จะ ขั้นตอนยุ่งยากหลายอย่างเนี่ยจังหน่อยน้ำหมัก นะครับหลายๆอย่างน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวก ก็ต้องไปขุดจาวปลวก เอามาหมัก เฮ็ดไว้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำ เพื่อจะได้บำรุง ก็เลือกจาวปลวกที่มี เชื้อเห็ดปวกตรงที่มีเชื้อเห็ดปวกนะครับ เพื่อว่าเขาเอามาใส่ในสวนแล้ว หางเถื่อมีเห็ดปวกเกิดให้เฮากิน ตามเงาตามโคนอินทผลัมจังซี่แหละครับรอบๆหัวรอบๆสวน ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังถือว่าเฮาใส่จุลินทรีย์ ในการบำรุงดินหรือว่าย่อยสลายพวก เศษหญ้าเศษฟางแห้ง แล้วก็จะมีจุลินทรีย์นอกกล้วย พวกฮอร์โมนนะครับต่างๆผมก็จะหมักเอง หมักเพื่อจะลดต้นทุน สิ่งที่ดีก็ คือดินนะครับดินนี้ ก็จะมี ความร่วนซุย ถ้าดินบ่ดีปลูกหยังก็บ่งามหรอกครับ จังในสวนนี่ก็ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาดิน ที่จะเฮ็ดให้ปลูกหยังก็งาม แม้แต่ปลูกไม้ในกระถางเฮาไปขุดเอาหน้าดินมานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หลายปีมาแล้ว แต่เริ่มเฮ็ดสวน สวนเกษตรหลังบ้าน บ่ได้เน้นขายนะครับ เฮ็ดกิน เหลือกินก็ขาย ส่วนมากก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ ในการเฮ็ดก็ได้ บ่ได้เฮ็ดเชิงธุรกิจ ครับสายน้ำ สายน้ำก็จะมีหัวฝอย เพื่อให้ความชุ่มชื้น ก็จะเจาะนะครับ ใส่เข็มนะครับ ใส่ปลายเข็มแท่งสายยางให้เป็นรูนะครับ ก็จะขึ้นหัวฝอยเพื่อประหยัดน้ำ เขาก็ให้เรื่อยๆ มันยางเหยียบดูๆมันก็จะยบเอง แต่ว่าดินเฮานี่ก็จะเก็บความชุ่มชื้นได้ดนช่วงเดือนเมษา เดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับ บ่ทันมีฝนใหม่ ปีนี้อินทผลัมออกดอกซ่านะครับ บ่ทันเห็นออกดอกอยู่ ก็ต้องเร่งให้น้ำเพื่อกระตุ้นให้เขาออกตาดอก ปกติแล้วก็จะมีดอก แต่ว่าหลังจากที่ อ่า ผมสับหนอออก เขาจะมีหนออากาศ หนออากาศ หนอลอยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ผมก็สับออก บ่อยากให้เขาเกิดหนอหลายนะครับ เกิดหนอหลายเขาก็ อ่า เสียโอกาสในการที่จะให้เขาออกจั่น ถ้ามีหนอหลายเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหนอเขานะครับ มันยอมออกจั่นให้เขาได้ผลผลิต ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจด้วยดีตลอดมา หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดสวนสายอินทรีย์ ในการกักเก็บความชื้นของผมก็จะเป็นฟางหญ้าแห้งใบไม้นี่แหละครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ สุผู้สุคนหวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่น้องชาวสวนทุกท่าน พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ